ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตอนนี้คือปัจจุบัน ไม่ใช่อนาคต นาทีข้างหน้าวินาทีข้างหน้าก็คืออนาคต จิตใจนั้น ต้องรู้จักที่จะ ถอยหลัง ปัจจุบันของเรา จิตใจรู้จักถอยหลัง มาอยู่กับปัจจุบัน มารู้อยู่กับร่างกายล้วนๆนั่นจึงจะเรียกว่ารู้อยู่กับปัจจุบัน ในอนาคตเรายังไม่ได้ไปไหน เราคือร่างกายตามสมมุติบัญญัติ เราคือจิตใจตามสมมุติบัญญัติ ก็ยังคงอยู่ที่นี่ ธรรมชาติร่างกายล้วนๆเราก็รู้อยู่ที่ร่างกายล้วนๆของเรา ธรรมชาติ จิตใจดั้งเดิมแท้แห่งตน ก็อยู่เบื้องหลังของความคิดปรุงแต่งฝันต่างๆจงตระหนักและรู้แจ้งถึงมัน เมื่อยังไม่มีปัญญาที่จะ อย่างรู้ตระหนักรู้ ถึงธรรมชาติ จิตดั้งเดิมแท้แห่งตน ซึ่งอยู่เบื้องหลังของความคิดนั้น ก็จงเป็นผู้มีความตระหนักซึ่ง ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายไว้เป็นหลักเสียก่อน มันจะไม่เสียหาย ให้เข้าใจบำเพ็ญ ให้มีความตระหนักรู้เสมอ ความตระหนักรู้เท่านั้นนั่นคือความเป็นผู้ที่ ไม่ประมาท นาทีข้างหน้าวินาทีข้างหน้า ล้วนแล้วแต่เป็นอนาคตทั้งนั้นซึ่งเราก็ยัง ไม่ได้ไปไหนเลย มันไม่มีประโยชน์อันใดที่จะต้องปล่อยให้จิตใจโลดแล่นไปไปในอนาคตนั้น แม้ว่าจะคิดพิจารณาเตรียมการสิ่งใดก็แล้วแต่ในอนาคต เราก็สามารถที่จะคิดพิจารณาได้ เสร็จแล้วก็ต้องให้จิตใจนั้น มารู้อยู่กับกายล้วนๆมารู้อยู่กับใจล้วนๆตลอดเวลานี่ นี่คือสิ่งสำคัญ ใส่ใจกำหนดให้ดี เมื่อใส่ใจกำหนดให้ดีแล้ว จิตใจก็ต้อง เป็นไปเพื่อ ความปล่อยวางสงบระงับ จากอนาคตจากอดีต จากสิ่งทั้งปวงได้ อดีตก็คือสิ่งทั้งปวงอนาคตก็คือสิ่งทั้งปวง ความคิดปรุงแต่งถึงอดีตถึงอนาคต นั่นก็คือสิ่งทั้งปวง ความคิดปรุงแต่ง ถึงสิ่งต่างๆที่เป็นอดีตที่เป็นอนาคต แม้แต่ความคิดปรุงแต่งฝันต่างๆนั้น ก็จัดอยู่ในความหมายของคำว่า สิ่งต่างๆเหมือนกัน ใจของเราจะว่างจาก สิ่งทั้งปวงได้นั้น ก็ต้องรู้จักว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งปวงนั่นแหละ ใจรู้จักว่างจากสิ่งทั้งปวง แต่ถ้าไม่รู้จักว่างจากความคิดทั้งปวงแล้ว ก็เป็นอันว่าใจดวงนั้น ก็ไม่ว่างจากสิ่งทั้งปวงจริง แต่ถ้าใจว่างจากความคิดทั้งปวงได้ ว่างจากความหลง จมไปในความคิดทั้งปวงได้ ก็เป็นอันว่าดวงใจนั้น ก็ว่างจากสิ่งทั้งปวงอยู่ในตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความตระหนักรู้เป็นปัจจุบันเสมอนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง อันเราจะพึงตระหนักเสมอ ไม่มีสิ่งใดที่จะ มีคุณค่าสำหรับดวงใจนี้ ถ้าดวงใจนี้ว่างจากความคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆได้ สิ่งทั้งปวงก็ไม่มีความหมาย ความคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน การทำใจให้ว่าง ในแต่ละวันนั้นน่ะ เราต้องฝึกฝนทำใจให้ว่าง ว่างจากสิ่งที่มีอยู่นั่น ทำใจให้มันว่างจากสิ่งที่มีอยู่ ว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆที่มันมีอยู่นั่น ว่างจากรูปธรรม อดีตก็คือรูปธรรมอนาคตมันก็คือรูปธรรม ร่างกายเราก็คือรูปธรรม วัตถุสิ่งของก็คือรูปธรรมทั้งหมดรวมทั้งร่างกายนี้ ก็เรียกว่ารูปธรรมทั้งหมด ส่วนความคิด ที่เข้าไปคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้น เรียกว่านามธรรม ใจเราว่างจากรูปธรรมและนามธรรม นั่นแหละ การหมั่นทำใจ ให้ว่างจากรูปธรรมและนามธรรมอยู่เสมอนั่น นั่นแหละคือทางเดินของพุทธะทั้งหลาย เมื่อใจว่างจากรูปธรรมนามธรรมอยู่เสมอได้ ใจนั้นก็ว่างจากกิเลสมาร ใจนั้นก็ว่างจากความหลงความยึดมั่น ได้ ดังนั้นการทำใจให้ว่าง ให้ว่างอยู่เป็นประจำทุกๆวันทุกเวลา การทำใจให้ว่างให้เป็นอิสระอยู่เสมอนั่น เป็นหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อใจว่างใจก็ไม่ได้ไปยึดถือสิ่งใด ถ้าใจว่างไม่ได้ก็แสดงว่าใจนั้นก็ต้องมีความหลง ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อมีความหลงก็มีความยึดถือ ทั้งหมด อยู่ในตัวเองทั้งหมด เมื่อใจไม่ได้หลงสิ่งใด ไม่ได้หลง อยู่ในโลกแห่งความคิดปรุงแต่งฝันต่างๆได้เช่นนั้น ก็เป็นอันว่าใจก็ไม่ได้มีความยึดถือ และที่ถูกต้องไปกว่านั้นก็ต้องเห็นดวงใจที่ว่างจริงๆเห็นแจ่มแจ้งซึ่งดวงใจที่ว่างจากความคิดได้จริงๆดวงใจที่ว่างจากความหลงเราเห็นแจ้งมันได้จริงๆลึกซึ้ง ถึงมันได้จริงๆเรียกว่าจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง ดวงใจที่ว่างที่อิสระนั้น เรารู้อยู่ว่ามันนิ่งว่างอิสระ มันมีคุณสมบัติได้เช่นนั้น นิ่งว่างอิสระอยู่ เราก็ดูตัวที่นิ่งว่างอิสระนั่นแหละให้เป็นวิหารธรรมเครื่องรู้เครื่องอยู่ต่อไป นั่นแหละถึงจะถูกต้อง และมันก็เป็นธรรมดาเมื่อ มันยังไม่ได้ว่างแบบพระอรหันต์แบบพระพุทธเจ้า มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะต้องมีกิเลสอาสวะผุดโผล่ขึ้นมาที่นั่นแหละ กิเลสอาสวะทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะผุดขึ้นมาจากความว่างตรงนั้น สติปัญญาเราก็ต้อง คอยจัดการกำหนดรู้ ปล่อยวาง สิ่งที่มันผุดขึ้นมานั้นน่ะ คอยกำหนดรู้สละปล่อยวางมันออกไปเสมอ ให้เห็นดวงใจที่ว่างที่อิสระอยู่เสมอนั่น เมื่อใดกำหนดรู้ ปล่อยวางสิ่งต่างๆที่มันผุดขึ้นมาภายใน จิตใจที่ว่างนั้น กำหนดรู้ปล่อยวางมันออกไปได้เราก็จะเห็นดวงใจที่ว่างที่อิสระเหมือนเดิม เราก็ต้องดูที่ดวงใจ ที่ว่างที่อิสระเหมือนเดิมนั่นแหละต่อไป ให้เข้าใจปัจจุบันให้ถ่องแท้ ปล่อยวางอดีตปล่อยวางอนาคตออกไป ปล่อยวางความคิดถึงอดีตถึงอนาคตออกไป รู้กายล้วนๆให้เป็นปัจจุบัน รู้กายล้วนๆรู้ใจล้วนๆใจเป็นสิ่งที่ละเอียดอย่างยิ่ง จะให้รู้ใจล้วนๆตลอดเวลามันก็รู้ได้ยาก ดังนั้นก็รู้กายล้วนๆเป็นหลักไว้ซะก่อน รู้กายล้วนๆตลอดเวลา ตั้งใจกำหนดให้ดีให้ชัดเจนให้เป็นปัจจุบัน สำรวมกำหนดภาวนาเรื่อยไป ทบทวน การมีความรู้สึกตัวที่สมบูรณ์ อยู่กับกายกับใจตน นั่นเป็นหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรม เป็นหน้าที่จิตวิญญาณที่จะ เอาตนเองให้รอดพ้น ไปจากมาร ไปจากบ่วงแห่งมารต่างๆนั่น จิตวิญญาณที่เข้าใจรักษาตน รักษาตัวเองได้ จิตวิญญาณนั้นถึงจะ เอาตัวเองรอดพ้นปลอดภัย จากบ่วงมารและกิเลสมารต่างๆในดวงใจของเราได้ บ่วงมารก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และสิ่งต่างๆในโลกนี้ทั้งหมด เรียกว่าบ่วงมารทั้งหมด แต่มารน่ะ มันอยู่ในใจของเรา มารกิเลสราคะโทสะความลุ่มหลงความยึดมั่น มารนั้นอยู่ในใจของเราไม่ได้อยู่ข้างนอก บ่วงแห่งมารมันอยู่ข้างนอก บ่วงแห่งมารเป็นเหตุให้เกิดกิเลสมารในใจ เราต้องรู้เท่าทันมันทั้งสอง แล้วก็ไม่ติดข้องมันทั้งสอง เรียกว่าไม่ติดข้องในในของคู่เหล่านั้น แต่มารู้กายล้วนๆมารู้ใจล้วนๆของเราได้ สละปล่อยวาง ความรู้สึก ของกิเลสมารต่างๆออกไปจากดวงใจ นิวรณธรรมทั้งห้าประการเมื่อมันเกิดขึ้นมาความง่วงเหงาเฮานอนความฟุ้งซ่านอะไรต่างๆนานา เมื่อมันเกิดขึ้นมาก็กำหนดรู้มัน กำหนดรู้สังเกตเรื่อยไป กำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้วางเฉยและรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายเรื่อยไปของเรา ตั้งใจทำให้ดี รู้ตัวทั่วพร้อม รู้อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันของกายล้วนๆ จงใส่ใจ จิตใจจงใส่ใจ ใส่ใจที่จะรู้สึกตัวทั่วพร้อม ใส่ใจที่จะรู้สึกตัว อยู่กับปัจจุบันของกายล้วนๆอย่างต่อเนื่องกันไป ปัจจุบันของกายล้วนๆก็ขณะนี้เวลาเนี้ย นี่คือสภาวะธรรม ของปัจจุบันของกายล้วนๆสภาวะธรรมปัจจุบันของกายล้วนๆสติเรา ดิ่งรู้อยู่ที่นี่ จิตใจดิ่งรู้อยู่ที่นี่เท่านั้น จิตใจของเราถึงจะเป็นธรรมะได้ จิตใจเป็นสติเป็นสมาธิ เป็นสัมปชัญญะ ก็เรียกว่าจิตใจเป็นธรรม ถ้าจิตใจ ถลำไปในอดีตในอนาคต มันก็ไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นนั้น มันก็เป็นธรรมเมา มันจะเป็นธรรมะไม่ได้ เพราะจิตใจไปอยู่กับสิ่งที่เป็นมารยา สิ่งเป็นอดีตที่ล่วงไปแล้วนั่นก็เป็นมารยา มารยาแห่งอดีตที่เกิดดับสลายไปแล้ว อนาคตก็ เป็นอนาคตแห่งภาพมารยาเหมือนกัน เพราะสิ่งเหล่านั้นยังมาไม่ถึง และเราเองก็ ยังไม่ได้ไป สู่สิ่งนั้น เราเองคือดวงใจ ยังไม่ได้ไปสู่สิ่งที่เป็นอนาคตนั้น เราตามสมมุติก็ร่างกาย ร่างกายตามสมมุติ ก็ไม่ใช่เราที่แท้จริง แต่ก็อยู่กับปัจจุบันขณะ สำคัญที่จิตใจ มีความทะยานอยากไล่หลังอนาคตหรือเปล่า ถ้าจิตใจมีความทะยานอยากไล่หลังอนาคต นั่นก็คือ มันไล่หลังไปตามความคิดปรุงแต่งต่างๆนั่น นั่นก็หมายถึงว่ามันหลงไปตามความคิดปรุงแต่งฝันต่างๆ และจะเป็นจิตใจที่ดีได้อย่างไร ก็เป็นจิตใจที่ดีไม่ได้ จงมารู้กายล้วนๆในปัจจุบันนี้ จงมารู้ใจล้วนๆในปัจจุบันนี้ และใจล้วนๆมันก็มืดมน มันไม่ยอมที่จะ รู้ตัวเองเห็นตัวเองล้วนๆได้ ก็เพราะว่า มันมัวหลงไหลอยู่ มันมัวหลงวิ่งโลดแล่นไปตามความคิดปรุงแต่งต่างๆอยู่ ก็ให้มันมารู้กายล้วนๆเป็นหลักให้ได้ รู้กายล้วนๆเห็นกายล้วนๆในปัจจุบันนี้แหละ รู้กายล้วนๆเห็นกายล้วนๆแล้วจะได้สิ่งใด ถ้าโง่เขลา ถ้าเป็นผู้ที่โง่เขลาอย่างมาก ก็จะไม่เห็นคุณค่าว่ามันได้อะไร แต่ถ้าเป็นบัณฑิตล่ะเป็นพระอริยเจ้าล่ะ ท่านเห็นคุณค่า เห็นคุณค่าของความรู้สึกตัวอยู่กับกายล้วนๆในปัจจุบันนี้ เห็นคุณค่าของ การรู้กายล้วนๆในปัจจุบันนี้ เห็นคุณค่าของการเห็นกายปัจจุบันนี้ ทั้งรู้ทั้งเห็นกาย ทั้งรู้สึกตัว ทั้งเห็นกายตลอดเวลา เมื่อเป็นดังนั้น สภาวะการรู้สึก ถึงตัวกายปัจจุบันล้วนๆ ทั้งรู้ทั้งเห็นกายปัจจุบันล้วนๆตลอดเวลาได้ สภาวะเช่นนั้นเรียกว่าใจมีสติ เรียกว่าใจมีสติปัฏฐานทั้งสี่ เมื่อใจมีสติปัฏฐานทั้งสี่อย่างต่อเนื่องได้เช่นนั้น ใจดวงนั้นพึงหวังสมาธิได้ใจดวงนั้น พึงหวังการบรรลุสมาธิธรรมได้ และผลสุดท้าย ดวงใจที่ เห็นคุณค่าของการรู้สึกอยู่ที่กายล้วนๆได้ เห็นกายล้วนๆรู้กายล้วนๆเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเป็นปัจจุบันนี้ ตลอดกาลและเวลา เมื่อมีความต่อเนื่องได้อย่างนั้น การบรรลุถึงสมาธิธรรม จะต้องเกิดขึ้นในวาระใดวาระหนึ่งแน่นอน จิตใจที่เป็นปัจจุบันเข้าใจปัจจุบัน อย่างลึกซึ้งได้เท่านั้น จึงจะสามารถบรรลุสมาธิธรรมได้ และความหมายของคำว่าสมาธิธรรม อย่างแท้จริงแล้วนั้น เรียกว่าความสงบใจ คุณสมบัติ มีลักษณะสงบและตั้งมั่นไม่หวั่นไหวโดยประการทั้งปวง แล้วก็ปล่อยวางอดีตปล่อยวางอนาคตได้ใจที่มีสมาธิเป็นเช่นนั้น จะสามารถสงบตั้งมั่น อยู่ได้ สงบตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปกับอดีตไปกับอนาคตใดๆทั้งหมด การรู้เห็น สภาวะกายเป็นปัจจุบัน ทั้งรู้ทั้งเห็นสภาวะกายปัจจุบันเนี่ยตลอดเวลาเนี่ย รู้ตนเห็นตน ที่ไม่ใช่ตนที่แท้จริง ก็รู้ตนเห็นตนที่เป็นตัวร่างกายตลอดเวลานี่ ขณะเคลื่อนไหวขณะนั่งบัลลังก์สมาธิ ก็รู้เห็นกายนั่ง รู้เห็นกายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออก รู้เห็นกายนั่งอย่างต่อเนื่องกันไปได้และรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่อย่างนั้น จิตใจมีสติ เป็นผู้รู้เห็นกายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกได้ และมีความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดต่อเนื่องกันไปได้อย่างนั้น จิตใจไม่หนีออกจากภาวะเช่นนั้นตลอดเวลา เรียกว่าไม่หนีออกจาก ปัจจุบันของกายล้วนๆสภาวะปัจจุบันของกายล้วนๆนี่แหละ สภาวะของกายล้วนๆ สภาวะของจิตและสติ และสัมปชัญญะล้วนๆในปัจจุบันนี้แหละ หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ใจถึงจะสงบตั้งมั่นเข้าไปได้ สภาวะปัจจุบันของกายล้วนๆ สภาวะปัจจุบันของสติ รู้เห็นกายตลอดเวลา รู้เห็นกายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาได้ รู้เห็นกายเคลื่อนไหวไปมาตลอดเวลาได้ และรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาได้ นี้แหละเรียกว่าสภาวะปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม เข้าใจปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม ได้อย่างลึกซึ้งดีแล้ว ใจนั้นมันถึงจะปล่อยวางสิ่งทั้งปวงได้ใจนั้น ถึงจะปล่อยวางสิ่งทั้งปวงออกจากดวงใจดวงนี้ได้ ปล่อยวางได้ทั้งหมด รวมทั้งความคิดปรุงแต่งต่างๆทั้งหมด ใจนั้นจะปล่อยวางได้ใจนั้นต้องเข้าใจสภาวะปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมนี้เท่านั้น ปัจจุบันก้อนธาตุก้อนธรรมก็คือร่างกายนี้ ปัจจุบันจิต ก็คือจิตที่ดิ่งรู้อยู่กับปัจจุบันนี้ ปัจจุบันธรรม ก็คือจิต อีกเหมือนเดิม ที่รู้สึกอยู่กับกายล้วนๆได้ รู้สึกอยู่กับตัวกายล้วนๆตลอดเวลาได้ นี่เรียกว่าปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรม แล้วมันย่อมที่จะเห็นความคิดเกิดดับสลายไป บางทีบางการ มันก็เห็นความคิดเกิดดับสลายไป แต่ใจของเราก็ยังคงรู้สึกอยู่ที่ตัวกายล้วนๆในปัจจุบันนี้อย่างต่อเนื่องได้ แม้ว่ามันจะไม่รู้เห็นการเกิดดับ ของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ก็ตาม แต่มันก็ยังคงรู้สึกถึงตัวกายล้วนๆตลอดเวลาได้ ตรงนี้สำคัญ ใจมีสติใจมีความรู้สึกอยู่กับกายล้วนๆได้ใจนั้นถึงจะ ปราบความหลงของใจได้ ปราบความหลงจมไปในความคิดทั้งปวง จมไปในสิ่งทั้งปวง ใจนั้นก็ต้องรู้สึกอยู่กับตัวกายล้วนๆในปัจจุบันนี้เท่านั้น จึงจะปราบความหลงของตนได้ ให้เข้าใจบากบั่น บากบั่นตั้งใจมั่นภาคเพียรพยายามของเราให้เป็นปัจจุบันนี้เท่านั้น จิตใจนั้นถึงจะเป็นจิตใจที่ดีงามขึ้นมาได้ อย่าปล่อยให้ดวงใจเหม่อลอย เคว้งคว้างล่องลอยไปที่ไหน มันจะไม่เกิดประโยชน์อันใด ระหว่างที่เราฝึกฝน ทวนกระแสจิต เพื่อให้จิตใจเป็นธรรมะนั้นน่ะ บางทีมันก็ชอบเผลอ เผลอไปนู่นไปนี่ เผลอไปอดีตเผลอไปอนาคต เผลอไปอยู่กับสิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจ มันเผลอไปเราก็กลับมาใหม่ กลับมารู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายต่อไป สักระยะหนึ่งบางทีมันก็จะเผลอไปอีก ก็เพราะว่าใจนั้นมันยังไม่เป็นมหาสติ ใจมันยังไม่เป็นมหาสัมปชัญญะ ความหมายของคำว่ามหาสติมหาสัมปชัญญะนั้น ก็คือความยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ของมหาสติมหาสัมปชัญญะนั้น มันจะไม่หลง มันจะไม่หลงอะไรเลย มันจะมีแต่ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกาย ตลอดกระทั่งว่ารู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับใจล้วนๆของตนได้ ฉะนั้นมันก็เป็นที่แน่นอนว่าระหว่างที่เราเดินทาง เพื่อให้ไปสู่จุดหมายปลายทาง กล่าวคือพระนิพพาน หรือไปยัง ฟากฝั่งทางนู้นนั้น มันก็เป็นธรรมดาที่ มันก็ต้องมีความเผลอบ้างอะไรบ้าง เราก็ต้องกลับมารู้ตัวกายล้วนๆต่อไปนั่นน่ะ ให้ใส่ใจให้กำหนดให้ดีให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง ความคิดมันไม่อาจที่จะกำหนดได้ เพราะความคิดมันไม่ใช่จิตใจเรา แต่จิตใจนั่นแหละ มันสามารถที่จะรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายตนตลอดเวลาได้ เราก็พยายามส่งเสริมกำหนด กำหนดซ้ำซากเข้าไปนั่น สนใจปัจจุบันอย่างเดียวเท่านั้น ปัจจุบันที่มีคุณค่ามีราคาสูง เป็นเครื่องวัดใจวัดสติปัญญาของเรา จิตใจที่ไม่ประมาทอย่างแท้จริงนั้น ก็ต้องเข้าใจความเป็นปัจจุบันของตนเท่านั้น เราจะต้องมีการเจริญธรรมปฏิบัติธรรม ประคองรักษาจิตใจอยู่อย่างนั้นแหละ ต้องผ่านการเจริญให้มากกระทำให้มาก สติก็ต้องเจริญให้มากกระทำให้มาก สติปัฏฐานทั้งสี่ระลึกรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมก็ต้องทำให้มาก สัมปชัญญะความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย ก็ต้องเจริญให้มากก็ทำให้มากเข้าไป แล้วมันก็จะมีการเผลอ เผลอเราก็ต้องพยายามฝึกฝนจิตใจ ให้กลับมารู้ตัวอยู่ที่กายล้วนๆรู้อยู่ที่ใจล้วนๆของเรา ทำซ้ำๆซากเข้าไป หลักของการเจริญให้มากก็ทำให้มาก นี่คือพระธรรมคำสอนทางศาสนา ต้องผ่านการเจริญและรักษา เจริญธรรมปฏิบัติธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเจริญสติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนเป็นมหาสติ เกิดขึ้นมาได้ มหาสตินั้นมันก็จะเท่าทันความรู้สึก ตลอดเวลา และจะปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดได้ตลอดเวลา ใจจะว่างใจจะอิสระตลอดเวลาได้ มหาสัมปชัญญะ รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายอยู่กับใจล้วนๆตลอดเวลา ถ้ามันเป็นมหาสัมปชัญญะเกิดขึ้นได้มันจะไม่เผลอไม่หลงไปที่ไหน แล้วเราก็มีปัญญา ปัญญาเห็นโทษของความหลง ก็ต้องมีปัญญาเห็นโทษของความหลงให้ได้ด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญ การเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ดีนั้น ต้องเข้าใจเจริญและรักษา รักษาจิตใจตนความหลงอ่ะไม่ต้องไปรักษามัน ฉะนั้น ให้โอวาทธรรมพอสมควร ฝากเป็นข้อคิดพิจารณาต่อไปให้รู้เรื่อง น้อมระลึกแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล เสร็จแล้วก็กราบพระแยกย้ายกันไป เวลาเลิกไปทำกิจวัตรไปแล้วเนี่ย ระวังเลิกเนี่ย กราบพระเลิกไปเนี่ย ก็ต้องเข้าใจประคองสติประคองความรู้สึกตัวอยู่ที่กายต่อไปนั่น แล้วขณะที่พูดคุยก็เหมือนกัน ก็ต้องเข้าใจประคองสติประคองความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายต่อไปนั่น ไม่ใช่ว่าเออได้โอกาสพูดคุยกันแล้วก็เตลิดเปิดเปิงไปหมดเลย ไม่รู้จักรักษาความรู้สึกตัวอยู่กับกายกับใจตนต่อไปเลย ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าเราประมาท เรียกว่าเราไม่รู้จักเจริญและรักษา เรายังไม่รู้จักการรักษา เมื่อเรายังไม่ผ่านขั้นตอนเนี่ยมันยังดีไม่ได้อย่างแท้จริง ถ้าอย่างครูบาอาจารย์ท่านจะเข้าใจเจริญ เจริญมรรคเจริญให้มากก็ทำให้มาก แล้วท่านก็เข้าใจรักษาด้วย เมื่อออกจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิไปแล้วเนี่ย ท่านจะเข้าใจรักษาต่อไปนะบอกให้นะ ไม่ใช่เจริญแบบ เจริญแบบทิ้งทิ้งขว้างๆนะ ไม่เหมือนเรา ท่านจะเข้าใจเจริญและรักษากันไปเจริญธรรมรักษาธรรมรักษาจิตใจ ต่อไปนั่น ก็ตราบใดที่ดวงใจนั้นยัง ไม่หลุดพ้นไปจากกิเลสอาสวะอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิง ท่านก็มีการเจริญและรักษากันไปอย่างนั้น จนผลสุดท้ายว่าจิตใจนั้นก็หลุดพ้นไปจาก กิเลสอาสวะมลทิน ความเศร้าหมองในจิตใจ หลุดพ้นอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงได้ในที่สุดเมื่อนั้นท่านก็ไม่มีการเจริญธรรมและรักษาธรรม ไม่มีการรักษาจิตใจกันอีกต่อไป เพราะเข้าถึงความหลุดพ้นได้โดยชอบแล้วนั่นเอง แต่ลำดับอย่างเราต้องรักษา เจริญแล้วรักษา เมื่อมีโอกาสเวลาว่าง เราก็รู้จักเคารพรูปแบบการเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วย เมื่อเลิกจากการเดินจงกรมนั่งสมาธิไปแล้วก็ต้องรู้จักรักษาต่อไป รักษาจิตใจให้อยู่กับร่างกายเป็นต้น รักษาจิตใจให้ปราศจากความยินดียินร้ายความลุ่มหลงเป็นต้น ก็ต้องรู้จัก ฉะนั้นให้รู้จักคิดพิจารณา กราบพระแยกย้ายกันไป